จังหวัดสกลนครก็จะได้เริ่มเวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไป โค้งที่สองเป็นรถของท่านประธานเป็น เทศบาลบ้านท่า ขั้นที่สามต่อไปครับ ช่างภาพจากทางเทศบาลครับคุณทศพลอธิสุกะ ลูกชายกันน้อยนะครับเป็นผู้ช่วยสัมพันธ์ของเทศบาล คนถ่ายทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหว ถ่ายภาพทั้งวิดีโอนำครับ ทุกช็อตทุกมุมครับไปลงเว็บไซต์ของทางเทศบาล พี่น้องมีอินเทอร์เน็ตพี่น้องจะเปิดเว็บไซต์เปิดเป็นได้นำพร้อมกันนั้นเว็บไซต์หลวงปู่ตื้อ อาจารย์โมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับลูกชายของกระผมเป็นผู้เฮ็ดเว็บไซต์เป็นการบริจาคทานกับทางวัดพี่น้องเปิดเบิ่งได้เลยความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับทางวัดทางวาเกี่ยวกับทางเทศบาลกับทางโรงเรียนพี่น้องเบิ่งไปตลอดครับ คุณเมื่อเนี่ยโลกมันก้าวหน้าหลายแล้วพี่น้องที่เคารพครับพี่น้องอยากมีความรู้ เข้าไปเบิกเปิดเบิ่งในเว็บไซต์ครับพี่น้องหลายคนหลายคนหลายคนรู้จักนำ ถ้านั่นเป็นเศรษฐีเด้อโอ้ยน้ำมันนี่เป็นแต่แซ่บเนาะไปเลยเนาะน้ำทางนี้ โอ้น้ำเสียยศทางนี้ครับโอ้เสียยศเปิดธรรมดาเด้อเบิ่งลูกหลานเด้อเสียยศเด้อได้กินน้ำบานก็ได้กินเพราะว่า ครับ ผู้ดักวานหินแห้งขวดทรายพร้อมจักสิเอาทรายนะ เทศบาลบ้านท่า ขั้นที่สามต่อไปโอ้อยู่ดีเนี่ยรู้เนาะเอออายุมันขอเยอะอุ้ยเด้อครับ ครับครับอายุมันขอเยอะอุ้ยเอ้ยให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขหลายๆอยู่กับลูกกับเต้าไปอีกสักสามสิบปี เมื่อ มีเพชรอยู่สองตันพี่น้องที่เคารพ พี่น้องจะฟังเทศฟังธรรมเป็นการขัดเกลาจิตใจของฟังนำพี่น้อง ท่านนั่นเป็นเศรษฐีแท้จักมือมันจะได้เพียงมันบอกว่า ยิ่งทานยิ่งได้ยิ่งทานก็ยิ่งรวย เพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องเรียนไปหากินกับโรงทานลอยมาเลยเนื้อเถอะ โอ้ เอาครับพี่น้องคุณทำส้มนี่ครับสองบาทห้าบาทสิบบาทค่านำกันไป หลายคนหลายคนว่าโอ้อาจารย์ครับ ทานแล้วอยู่บ้านผมเป็นยังครับ พี่น้องที่เคารพคุณตาสงวน ธนชานะครับคุณพ่อมาเกิดเกล้าของเสี่ยพรชัยนะครับกระจกอลูมิเนียมครับ อ่าแล้วก็คุณแม่คือคุณยายเที่ยง เพื่อนเพื่อนกับทานนำตลอดเวลา ถ้าถูกดีๆมีแฮงเด้อเสี่ยพรชัยให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับเอ่อทานนำทานนำอืม
ไปนพันนี่เลยสักคน ไปห้องหันกัน
ลูกหลานนักเรียนแบบว่าเป็นประถมและมัธยมครับอยากจะร่วมขบวนแห่นำเชิญนะเพราะว่าหลายผู้หลายคนลูกหลานก็โอ้บอกว่าอาจารย์ครับไปท่านกินน้ำหวานมาจากร่วมขบวนแห่ พวกมีพี่น้องผู้ใจบุญสุนทาน นี่ก็เป็นกุศลครับเพื่อนบริจาคทานน้ำรอบๆขบวนแห่ดีครับ เพื่อให้พี่น้องที่ร่วมขบวนให้ได้แก้หิวได้แก้กระหายตัวเป็นยังได้บุญหลายแล้วพี่น้องที่เคารพครับ ดีแล้วร่ำรวยร่ำรวย เออเอา ขอขอบคุณขอบคุณด้วยพี่น้องที่เคารพที่ร่วมบริจาคทาน กันไป เงินทองของเขาไปให้คุณก็ได้มาขาดที่ละ เงินเป็นที่แล้วทำหัวบูชากันไป รวยขึ้นเดินทางที่ซอย ซอยเศรษฐีที่ซอยซอยเศรษฐีครับ เพื่อใช้ต้องเพื่อจะน้อยเวลาเนื่องเราจะอยู่ไกลทางเนี่ยไปน้องที่โลกว่าใส่หัวเราเรื่องตัวตาแก่เด้อ อ่าว่าใส่หัวกับคำพูดคือเดียวครับ ทางสี่แยกท่านสทปรีดาคณชา ทางนี้ล่ะบ้านคุณแม่ดาราอุลมา จงมือเสร็จก็เป็นหัว